การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เป็นเครื่องมือที่มีความล้ำหน้าทางเทคโนโลยี ที่มีประสิทธิภาพ แม่นยำ เชื่อถือได้ การส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ เป็นการส่องตรวจลำไส้ ด้วยกล้องชนิดพิเศษ ซึ่งมีลักษณะเป็นท่อขนาดเล็ก ยืดหยุ่นได้ มีกล้องวิดีโอขนาดเล็ก ติดอยู่ที่ปลายท่อ ปรับความโค้งงอตามลักษณะของลำไส้ เริ่มตั้งแต่ทวารหนักขึ้นไป จนถึงลำไส้ใหญ่ส่วนต้น ย้อนขึ้นไปรูเปิดของลำไส้เล็กส่วนปลาย การส่องกล้องจะทำให้แพทย์เห็นรายละเอียด และประเมินอาการผิดปกติต่างๆ ภายในลำไส้ได้อย่างแม่นยำ หากพบความผิดปกติในลำไส้ เช่น แผล ก้อนเนื้องอก หรือความผิดปกติต่างๆ จะสามารถตัดเนื้อบางส่วนออกมาตรวจเพื่อหาสาเหตุ หากพบติ่งเนื้อสามารถตัดติ่งเนื้อออกมาตรวจทางพยาธิวิทยา การตรวจลำไส้ใหญ่มีประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ในผู้ป่วยที่ไม่มีอาการ สอง การตรวจหาความผิดปกติของลำไส้ใหญ่ ได้แก่ มีก้อนในช่องท้อง ท้องเสียเรื้อรัง ท้องผูกเรื้อรัง ภาวะซีด มีประวัติมะเร็งในครอบครัว อุจจาระผิดปกติ อาการน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ ปวดท้อง มีเลือดออกทางทวารหนัก การเตรียมตัวและการเตรียมลำไส้เพื่อเข้ารับการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ปฏิบัติดังนี้ การหยุดยาหรือการใช้ยาที่มีผลต่อการตรวจลำไส้ใหญ่ สำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว อาจส่งผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งการใช้ยาต้องอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ มีข้อควรปฏิบัติดังนี้ กรณีผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัว ได้แก่ โรคเบาหวาน ต้องปฏิบัติตัวดังนี้ เช้าวันมาส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ให้งดรับประทานยา งดฉีดยารักษาระดับน้ำตาลในเลือด เนื่องจากท่านไม่ได้รับประทานอาหาร อาจเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ หรือน้ำตาลในเลือดสูงได้ สอง โรคความดันโลหิตสูง ต้องปฏิบัติตัวดังนี้ ให้ปฏิบัติตามคำสั่งของแพทย์ ซึ่งแพทย์จะพิจารณาให้รับประทานยา หรืองดรับประทานยารักษาโรคความดันโลหิตสูง หากท่านรับประทานยาขับปัสสาวะ ให้งดรับประทานยาขับปัสสาวะ เพราะจะทำให้เกิดภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ สาม โรคหัวใจ ต้องปฏิบัติตัวดังนี้ ให้หยุดยาตามแผนการรักษาของแพทย์ หรือหยุดยาอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วัน ในผู้ป่วยที่ใช้ยาต้านการแข็งตัวของเกล็ดเลือด ยาละลายลิ่มเลือด เช่น วาฟาริน แอสไพริน โคพิโดเกรล หรือพาวิก เพื่อป้องกันภาวะเลือดหยุดยาก หากมีการตัดติ่งเนื้อในผนังลำไส้ไปตรวจทางพยาธิวิทยา การรับประทานยาเหล่านี้ต้องหยุดยาอย่างน้อย เจ็ด วันก่อนการส่องกล้อง ได้แก่ หนึ่ง สมุนไพรหรือผลิตภัณฑ์อาหารเสริม ที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือด เช่น วิตามินอี น้ำมันปลา เป็นต้น สอง กลุ่มยาบำรุงเลือดที่มีส่วนประกอบของธาตุเหล็ก เนื่องจากที่มีผลต่อสีของอุจจาระ ทำให้อุจจาระมีสีดำ ซึ่งจะทำให้แพทย์ไม่สามารถแยกความผิดปกติของลำไส้ได้ สาม กลุ่มยาระบายที่มีคุณสมบัติเพิ่มกากอุจจาระ เพื่อลดปริมาณอุจจาระ การเตรียมลำไส้เพื่อส่องตรวจลำไส้ใหญ่มีความสำคัญดังนี้ หนึ่ง เพื่อลดจำนวนอุจจาระตกค้างในลำไส้ จะช่วยให้การส่องกล้องทำได้ง่าย และมองเห็นส่วนต่างๆของลำไส้ได้ทั้งหมด ทำให้การตรวจรอยโรคต่างๆของลำไส้ได้อย่างชัดเจนและสมบูรณ์ สอง เพื่อลดความผิดพลาดในการวินิจฉัยเนื้องอก สาม เพื่อลดเวลาในการส่องกล้องและลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อน เช่น การแตกทะลุของลำไส้ใหญ่ สี่ เพื่อลดการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ซ้ำ และลดค่าใช้จ่ายทางการแพทย์โดยไม่จำเป็น การเตรียมลำไส้ให้สะอาด มีข้อปฏิบัติดังนี้ เจ็ดวันก่อนส่องกล้อง งดรับประทานผักผลไม้ งดรับประทานอาหารกากใยสูง เช่น ข้าวเหนียว ข้าวซ้อมมือ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวขัดสี และธัญพืชต่างๆ งดรับประทานแมลงที่มีปีกทุกชนิด เช่น แมงกินูน ตั๊กแตน จิ้งหรีด แมงมัน แมงกระชอน แมงกุดจี่ เป็นต้น งดรับประทานอาหารแปรรูปทุกชนิด เช่น ไส้กรอก กุนเชียง เป็นต้น หนึ่งวันก่อนการส่องกล้อง อาหารเช้าและอาหารกลางวัน รับประทานอาหารอ่อน ไม่มีกากอาหาร เช่น ข้าวต้ม เนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู เต้าหู้ไข่ เต้าหู้ปลา เต้าหู้แผ่น ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น หมั่นโถ ซาลาเปา ขนมปังปอน ขนมปังไส้สังขยา เอแคร์ เป็นต้น อาหารเย็น รับประทานอาหารเหลวใส เช่น นมสด น้ำซุป น้ำเต้าหู้ไม่ใส่เครื่อง งดรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีสีดำ สีแดง งดรับประทานผักผลไม้อาหารกากใยสูง งดรับประทานแมลงที่มีปีกทุกชนิด และอาหารแปรรูปทุกชนิด การรับประทานยาระบาย ท่านจะรับประทานยาระบายก่อนวันมาส่องกล้องเวลา ยี่สิบนาฬิกา หรือสองทุ่ม ยาระบายจะช่วยในการกระตุ้นลำไส้ ให้ขับถ่ายอุจจาระ ซึ่งลักษณะอุจจาระที่พร้อมทำการส่องกล้อง ต้องใส เหมือนน้ำปัสสาวะ หรืออาจมีสีเหลืองเล็กน้อย ไม่มีกาก ยาระบายมีสองชนิด ประกอบด้วย ชนิดน้ำ และชนิดซองที่ต้องละลายน้ำ ซึ่งแพทย์จะพิจารณาว่า ท่านจะรับประทานยาชนิดใด ในการรับประทานยาระบาย ท่านจะได้รับคำอธิบายเพิ่มเติมจากพยาบาล พร้อมคู่มือการดูแลตนเอง ก่อนการส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ คู่มือดังกล่าวได้อธิบายถึงการเตรียมยาระบาย การดื่มน้ำเพื่อล้างลำไส้ การลงบันทึกเวลาและปริมาณที่ดื่มน้ำ นอกจากนั้นท่านต้องสังเกตลักษณะสีของน้ำอุจจาระ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงระดับความสะอาดของลำไส้ได้ ผู้ป่วยควรเตรียมลำไส้ให้สะอาด โดยควรมีระดับสีของน้ำอุจจาระในระดับหนึ่งหรือสอง เพื่อจะสามารถตรวจส่องลำไส้ได้ ขั้นตอนการส่องกล้อง ผู้ป่วยควรมาถึงโรงพยาบาลก่อนเวลาส่องกล้องอย่างน้อย สามสิบ นาที ท่านจะได้รับการตรวจวัดชีพจร ความดันโลหิต ตรวจวัดระดับออกซิเจนในร่างกาย ผู้ป่วยเปลี่ยนเสื้อผ้าของโรงพยาบาล หลังจากนั้นนอนพักเพื่อรอส่องกล้อง ขณะส่องกล้อง พยาบาลจะจัดให้ท่านนอนตะแคงซ้าย ตรวจวัดสัญญาณชีพ ความดันโลหิต วัดระดับออกซิเจนในร่างกาย และให้กำลังใจ แพทย์จะค่อยๆสอดกล้องเข้าไปอย่างช้าๆทางทวารหนัก จะมีการใส่ลมเพื่อขยายให้เห็นภายในลำไส้ และรายละเอียดของทางเดินของลำไส้ใหญ่ได้จากกล้องวิดีโอ ซึ่งจะปรากฏภาพทางจอโทรทัศน์ การส่องกล้อง แพทย์จะสามารถใส่เครื่องมือพิเศษ เพื่อตัดชิ้นเนื้อส่งตรวจโดยผู้ป่วยไม่รู้สึกเจ็บ ห้ามเลือดกรณีที่มีเลือดออก ตัดติ่งเนื้อที่ผิดปกติได้ ขณะที่แพทย์เป่าลม ผู้ป่วยจะรู้สึกตึง แน่นท้อง แต่แพทย์จะพยายามดูดลมที่เป่าเข้าไปให้ออกมากที่สุด ระหว่างนำกล้องออก ระยะเวลาโดยส่วนใหญ่ใช้เวลาตรวจโดยเฉลี่ย สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที อาจใช้เวลานานกว่านี้ กรณีที่ลำไส้ไม่สะอาด หรือลำไส้ยาวคดโค้งผิดปกติ หรือต้องทำหัตถการ เช่น ห้ามเลือด ตัดติ่งเนื้อในลำไส้ การดูแลหลังส่องกล้อง ผู้ป่วยจะนอนพักฟื้นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หลังส่องกล้อง อาจมีอาการแน่นท้อง เกิดจากแพทย์ใส่ลมเข้าไปในลำไส้ระหว่างการส่องกล้อง จากการดูแลเฝ้าระวังอาการผิดปกติของพยาบาล เมื่อพบว่าอาการปกติดี ผู้ป่วยจะได้พบแพทย์เพื่อทราบผลการส่องกล้อง และอนุญาตให้กลับบ้านหรือหอผู้ป่วยได้ การปฏิบัติตัวหลังส่องกล้องตรวจลำไส้ใหญ่ ห้ามขับรถเอง จำเป็นต้องมีญาติพากลับด้วย งดออกกำลังกายที่ใช้แรงหนักๆ ผู้ป่วยส่วนใหญ่ทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยปกติการส่องกล้องมีความปลอดภัยสูง โอกาสเกิดภาวะแทรกซ้อนรุนแรงน้อย ดังนั้น ถ้าหากผู้ป่วยมีอาการหนึ่งอาการใดต่อไปนี้ ควรรีบกลับมาพบแพทย์โดยทันที เช่น ปวดท้องรุนแรง มีไข้ ถ่ายเป็นเลือดมากกว่าหนึ่งถ้วย เจ็บแน่นหน้าอก รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่มีแรง สำหรับผู้ป่วยเมื่อกลับบ้านแล้ว ควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์ เช่น การมารับฟังผลวินิจฉัยชิ้นเนื้อ การมาตรวจตามนัด รับประทานอาหารและยาตามแพทย์สั่ง การส่องกล้องลำไส้ใหญ่ จำเป็นต้องเตรียมลำไส้ให้สะอาด เพราะการตรวจวินิจฉัยได้ถูกต้องและแม่นยำ รวมทั้งการทำหัตถการต่างๆได้ผลดี การปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด จะทำให้ได้ผลการตรวจที่ถูกต้อง ผู้ป่วยคือคนสำคัญ ทีมงานแข็งขัน มุ่งมั่นพัฒนา หน่วยส่องกล้องระบบทางเดินอาหาร โรงพยาบาลอุดรธานี